สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้วันจันทร์นะทุกคน วันนี้ผมมาทำเมนูง่ายๆ และแสนอร่อยนะครับ เรียกว่าเมนู DIY ประยุกต์นะ ที่ว่าจะไม่ เอาต้นฉบับของเขาจีจ้ามาเลยนะ เราจะมาผสมผสานในรูปแบบของ O jO ชาแนลนะครับผมเรียกว่าสไตล์ของเรานะ แต่ว่าให้กลิ่นอายของ เรียกว่าเขาเรียกยังไงอะให้กลิ่นอายของเจ้าของเขานะครับ มานิดนึง แล้วก็จะมาประยุกต์ของเราอีกนิดนึง จนได้เมนูที่แสนอร่อยมาให้ทุกคนได้ชมนะครับผมวันนี้ นั่นก็คือเมนูผัดสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่ซอสคาโบนาร่านะครับผมเรียกว่าสูตรที่เรามาดัดแปลงเป็นสูตรเฉพาะของเราเองเลย วิธีการทำยังไงโปรดติดตามชมครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย ครับผมมาชมส่วนประกอบของสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันนะครับผมสูตรโอโจนนะที่ไม่ซ้ำจำเจใครนะครับ อันนี้ก็ทำตามภาษาของผมเองนะ อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับก็ต้องขออภัยนะครับผม เราทำเพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มันเนาะสไตล์เราชอบกินสไตล์นี้เราก็ทำแบบนี้นะครับผมอันดับแรกประกอบด้วยเส้นสปาเกตตี้ หอมใหญ่ชีสไข่ไก่เอาเฉพาะไข่แดงนะครับผมแฮมชีสนะครับผมอันนี้จะเป็นแฮมนะ แล้วก็เห็ดออรินจิครับผมอันนี้จะเป็นวิปครีมนะครับเป็นครีมสำหรับทำอาหารนะครับผมเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยนะครับผมไปเลย เรามาทำการต้มเส้นสปาเกตตี้กันเลยนะครับผมอันดับแรกเราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะเวลาต้ม ครับ เพื่อให้เส้นจะได้ เหนียวนุ่มนะ ครับผมเส้นสปาเกตตี้ของเรา สุกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาพักใส่น้ำเย็นกันเลยนะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการผัดตัวซอสคาโบนาร่ากันเลยนะครับ อันดับแรกใส่แฮมชีสไปเลยทุกคนแฮม ใส่แฮมลงไปผัดเลยนะครับทุกคน จากนั้นใส่หอมลงไปเลยครับ จากนั้นก็ใส่วิปครีมตามลงไปนะครับผม จากนั้นก็ใส่เห็ด ออริจิลงไปครับผม นี้เราทำการลวกไว้ก่อนล่วงหน้านะครับผม เพื่อความรวดเร็วนะ เราสามารถดัดแปลงได้นะครับผมว่าตามแต่ความชอบนะชอบรสชาติเข้มข้นหรือว่า รสชาติกลางๆจืดๆหรือว่ายังไงก็สามารถทำได้นะแต่ที่จริงอ่ะ มันกับชีสอ่ะมันเค็มอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเราก็ต้องชิมก่อนนะถ้าเกิดต้องการเค็ม มากกว่าเดิมก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะแต่ถ้าคิดว่าโอเคแล้วก็ไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เค็มยิ่งไปกันใหญ่นะทุกคน จากนั้นก็ใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะทุกคน เพิ่มความหอมครับผม แล้วก็ตามด้วยชีสเลยครับผมนี่ใส่ชีสลงไปทุกคน ใส่ชีสลงไป เพิ่มความเข้มข้นและความอร่อยของเรา ครับผมจากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปเส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะทุกคน จากนั้นก็ ผัดคลุกเคล้าเลยครับทุกคนนะ เส้นเราก็จะไม่ลวกสุกเกินไปนะเพราะว่าพอดีเรามาผัดมันก็จะสุกเพิ่มไปอีกทีนะครับผมแต่ถ้าเราลวกเส้นสุกเกินไปนะมันจะทำให้เส้นขาดยุ่ยนะ แต่ถ้าเกิดเราเอา กำลังพอดีแล้วเรามาผัดต่อนะครับมันจะทำให้เส้นสุกกำลังพอดีเลยนะทุกคนดูเลย เห็นไหมเนี่ยสุกกำลังพอดีเลยทุกคน ครับผมจากนั้นนี่ เราจะไม่ ใช้ไฟรุนแรงนะอันดับสุดท้ายนี่ครับผมเราจะใส่ไข่ลงไปนะ ทำให้สีสันสวยงามทุกคน มันทำให้สีเหลืองสวยนะทุกคน เห็นไหม สีสันโหสวยน่ารับทานขึ้นมาทันทีเลยทุกคน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะทุกคน นี่นะครับผมเราจะใช้ที่คีบนะเพราะว่ามันจะ control แล้วก็สามารถหยิบจับได้ถนัดกว่า ใช้ทัพพีนะครับผม เป็นที่ตักนะทุกคน เรามาตกแต่งหน้านิดนึงครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเรานะครับผมน่ารับประทานใช่ไหม นี่สูตร O jO ชาแนลนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราสูตร O jO ชาแนล หอมยอด นี่ครับลองมาทำชมดูนะครับนี่โอ้จานใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะทุกคนจานนี้เราลองทีเด็ดเลยนะครับผม อย่าลืมมารับชมกันเยอะๆนะนี่ผัดสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเรานี่สูตรฉบับ O jO ชาแนลใช่ไหม ครับจบไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนลกันเหมือนเคยนะครับผมวันนี้ผมมาทำเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าแสนอร่อยนะครับสูตรฉบับของ O jO ชาแนลเองนะครับที่เราเรียกว่า DIY ประยุกต์มาเป็นของเรานะจนได้รสชาติที่เราต้องการ ครับผมแล้วเราจะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับมารับชมกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนลนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย